ทุกคนเราอยู่ที่เมืองมะพร้าวสับปะรดนะฮะเมืองทองเลี้ยวเก้าเรามาแซบที่ร้าน Moin Moin cafe ทุกคนร้านดังมากทุกคนจ้ะนี่ ชาร์จแบตไปด้วยเมื่อกี้ศูนย์เห็นไหมเริ่มชาร์จกันตรงนี้เลยทุกคนนะฮะถ่ายจนแบตหมดอ่ะทุกคนจ๋านะฮะก็เลยต้องมาใช้เครื่องนี้ต่อทุกคนนี่อันนี้เรามาต่อไหนฮะ ต่อเมื่อจาก EP ช่องที่แล้วเนาะคนละช่องกันแต่ไม่เป็นไรในเมื่อสุดวิสัยทุกคนจ๋าอันนี้เป็นไส้กรอกแนวแบบเนอร์เบเกอร์อ่านว่าเนินเบเกอร์เนินนะฮะเนินเบเกอร์บราดวัวทุกคนจะเป็น ไส้กรอกที่เป็นก็บอกว่าเนื้อจะไม่ค่อยละเอียดมากนะฮะแล้วก็มีกลิ่นหอมแบบจัดเต็มทุกคนแล้วก็จะมีครีมแบบนี้กินบางคนก็ชอบแนวมะเขือเทศแบบไทยๆแล้วก็มีมะเขือเทศให้นะคะ นะอร่อยก็บอกว่าไม่ต้องไปทานถึงเมืองเนินแบร์ทุกคนเนินแบร์ก็เป็นเนินเบอร์เกอร์อยู่ในร้านนี้อยู่แล้วทุกคนนี่ค่ะ ก็จะเป็น ชิ้นแบบประมาณนิ้วกลางกว่าๆทุกคนนะฮะ นี่ค่ะ หอมมาก อืม อืม ว้ายรสจัดจ้านมาก อืม ทุกคน อร่อย อร่อยมาก อืม อืม อร่อย อย่าลืมว่าเรามีแกงฮังเลที่นี่ด้วยนะอาหารเหนือ ข้าวซอยก็มี นอกจากจะมีอาหารเม็กซิกันอาหารไส้กรอกเยอรมันสามสัญชาติ เมนูอื่นๆนะฮะหลากหลายมาก อืม อร่อยเวอร์ อร่อยจริงค่ะทุกคนตอนแรกเรานึกว่าจะกินไม่เป็นนะ อันนี้อร่อย อาหารเช้าเห็นไหม อืม อืม เนี่ย อืม มาหัวหินทุกคนต้องไป สักการะอนุสาวรีย์ เจ็ดกษัตริย์ใช่ไหม อุทยานราชภัฏแล้วก็เดินข้ามฝั่งไปก็จะเป็น ทะเลสวนสนปฏิพัฒน์ทุกคนนั่งรถไฟไปก็ได้นะใครนั่งรถไฟท้องถิ่นจาก ธนบุรีก็ มาถึงหัวหินได้ง่ายมากลงทะเลได้เลยแล้วก็เดินมา ร้าน Moin Moin นะฮะ Moin Moin cafe หัวหิน88ติดกันก็จะเป็น Moin Moin cafe จะอยู่ซอยหัวหิน94แต่ติดกันนะติดกันไม่ต้องไปหาไกลทุกคนจากก็คือพูดง่ายๆว่ามาหัวหิน88ร้านบ้านคุณพ่อค่ะ ก็จะถัดจากซอยบ้านคุณพ่อมานิดเดียวทุกคน เดินจากรถไฟมา800เมตรกว่าๆทุกคนจ้ะ อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อร่อยเลิศ ถ้าเกิดใครชอบมะเขือเทศจะเป็นแนวแบบ ตัดกันไงอันนี้จะเป็นรสเข้มข้นหน่อยใช่ไหมฮะ อืม อันนี้เป็นแนวผักกาดดองเป็นกะหล่ำปลีดองทุกคนอร่อยมาก สะใจ อันนี้จะเป็นแบบทูริงเกอร์ทุกคนแต่เป็นแบบยี่หร่ามาจอรัมก็จะเป็นเครื่องเทศเฉพาะตัวของเยอรมันนะฮะ เราถ่ายไปก็ถือไปก็อาจจะรู้สึกงุ่นง่านหน่อยนะทุกคนอย่าถือสากันนะจ๊ะ นะฮะนี่ฮะ จะเป็นไส้กรอกยาเป็นทูริงเกอร์ จำง่ายทูริงเกอร์ทูริงเกอร์ มาจากรัฐทูรินเจียทูรินเจียทูรินเงอร์ทูรินเงอร์ทูรินเจียของเยอรมันเป็นชื่อรัฐที่มีชื่อทางด้านไส้กรอกทูริงเกอร์ นี่ฮะอันนี้จะเป็นรสชาติแบบ จัดจ้านหน่อยทุกคนแต่จะไม่เผ็ดนะจะเป็นแบบแนว แบบคล้ายๆกับ เค็มๆหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดจะซื้อใช้มะเขือเทศตัดซอสมะเขือเทศก็จะแบบถูกใจ เข้าไปอีกแต่ถ้าใครชอบแบบ เพียวๆเรียวๆเลยนะฮะ ก็แบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก เมืองมะพร้าวสับปะรด เมืองทองเนื้อเก้า ต้นไม้ประจำจังหวัดของ ประจวบ เขาบอกต้นเกตทุกคนเคยเห็นไหมต้นเกต หน้าตาเป็นยังไงต้นเกต แต่ใครที่จะไป เมืองสามอ่าวที่เป็นตัวจังหวัดนะนั่งรถไฟไปเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะท่านถึงหัวหินจะถึงก่อนทุกคน เมืองโผนกิ่งเพชร ที่เที่ยวเยอะอุทยาน300ยอดนะสวยมากถ้ำพญามหานครนะถ้ำพญาพระนครนะสวยมากทุกคนแสงอาทิตย์จะส่องลงที่ เหมือนกับเป็นพลับพลาอยู่ในถ้ำมาสวยสวย ทุกคนเคยกินแกงฮังเลไหม แกงฮังเลของเหนือทุกคนดูสิ นี่ หอมมากคนจ๋า หอมมาก เป็นแนวแบบเหมือนมัสมั่นเนาะพูดถึงเนาะ อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน แต่เยอะอะ จะน่าเกลียดไหมถ้าเราเอากลับบ้านทุกคนอร่อยแบบนี้ต้องเอากลับบ้านสิ ถูกไหม เอาไปแซ่บต่อทุกคน เอาไปแซ่บต่อเอาเป็นการบ่งบอกว่าอร่อยจริงอร่อยจัง อร่อยมาก สุดยอด คือเข้าใจไหมทุกคนถ้าเกิดใครมาหัวหินเนี่ย ก็จะเหมือนกับเป็นอีกจังหวัดหนึ่งเลยแต่ถ้าไปในตัวเมืองประจวบเขาก็จะมีคำขวัญว่าแคบสุดในสยามเมือง